นี่เด้แน่นี่เด้ในแต่ละ
ไปในอยู่เด่นน้อง
โค ฮะ
ล้างจาน
คุณแน่นึง
เออ
ฮะอยู่พี่กับมี่
ที่ไหนนั่ง
ที่บอก
บ่บุญ
อิหยังล่ะน้องโอ
แล้วเพิ่นมาให้มื้ออื่นเพิ่นมาให้หุงข้าวไว้จักหม้อแหน่ว่าซั่น หุงข้าวไว้จักหม้อ
หุงข้าวเฮ็ดอิหยังอาหารไทยซั่นติ
อัน บ่หามีผู้เฒ่าเพิ่นกิน
อ๋อเพราะที่ว่าข้าวเราแข็งอะ
สี่ มื้ออื่นเช้ามึงไปยกอันนั้นใส่ซาเล้งไงเด้อ
ของเขา
เตา
เตา
เอามึงเอาไปส่งมื้อนั่นล่ะ
ได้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 ที่หรอก
ยกใส่อันซาเล้งแล้วก็ขี่มาเลย
เอาผู้ใดที่ก็คิดน้ำเนี่ยมัน
โอ้โอ้ใส่ยางใส่ยาง
มือดอกเอาบ่ได้อาบน้ำ
ทางสายยางที่ ใส่ยางรุดแล้ว
บ่บ่บ่เด้อยา ของพ่อกัน เดี๋ยวมาเยอะไปแล้ว เสียแล้ว มาไปมาเลยเนาะ มาเอา แล้วไปมึง มึงก็เดี๋ยวมาเก็บเองอันช่วยนั่นล่ะเส้นล่ะ
จ้า เอาแม่ล่ะเอาแม่
แม่ไอ้โอ้หยิบเอาโลด
โตสิกลับแล้วบ่น้องโอ
โอ้ยเพราะอันผ้าห่มมันคุณนายเตียงวันนี้
อิหยังล่ะเออมาเก็บไว้ให้คุณนายเตียงแต่ผ้าห่มเลา
ผ้าห่ม ผ้าห่มเก็บป่าเอาผ้าห่มอันนั้นป่า
เอาไปเสียตัว ปลากับข้าวแห้งแล้ว
ห่มกูมาอีกจักน้อยเดี๋ยว
มาโลดแม่มันสิบ่พอ
มาตื่นด้วยนี่
เออ
ได้ได้ได้
<laughs> ว้ายเอาละดี
เนี่ย
อืม
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่
อืม
ตักเอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวล้างให้แล้วก่อนนี่
โอเคโอเคโอเค มาไกลได้ยาก
บ่นี่แม่
มาไกลได้ยากก็ฝากได้
อิ่มน้ำ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน โอ้โห นี่
มา
โอ้ ตกใจเลยตกปีคนเลย ตก โอ้ยว่านั่งที่ตัวโอ้ยไม่เป็นตั้ง
เป็นเอียงเป็นเก่า
เออขาด เดี๋ยวเราตีเดี๋ยวมาถึงมองไว้ นั่งตักขันน้ำมาขันปะนะเอามาใส่เข้าอ่ะ เลยนะ เนี่ยนั่ง เดี๋ยวเช้าไป อ่ะพอแล้ว ว่าอะไรอีก
โจ๊กอย่างไม่ดีเลยอ๋อ เอาใส่นี่ซะซอนนี่ คนให้โจ๊ก
<laughs> เอาละดีไหม
ก็โจ๊กนี้เพลงไหน
อืม
เอาใส่อันนี้
อืม
ยกพี่แต่ละมั่งหัววันเนี้ย
อืม
ร้อยตัวติดละเส้น โอ้ยตัวจะเกี่ยวอุ้ย
เฮ็ดหนาอย่างก่อน ย่างไงน้องว่าจะเอาสายยาง
เอาวันเอาวันเอาวันไม่ออกไปเอา
ว่าได้แล้วก็ต้อง
ยางเดียว
นี่